ในบทนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแนะนำช่องทางในการรับงานค่ะ ช่องทางในการรับงานนะคะ ในสายของ Copywriting ค่ะ ก็มีอยู่ 3 ช่องทางหลักๆ ในโลกออนไลน์ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นช่องทางของ Facebook Group ค่ะ Facebook Group คืออะไรนะคะ ก็จะดูตามด้านนี้ได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณจะเห็นนะคะก็คือจะมีกลุ่มที่หางานนะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่หาคนค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะก็จะมีคนที่เอางานมาเสนอให้กับกลุ่มที่หาคนมาทำในจุดๆนี้นะคะ ก็เราสามารถจะเข้าไปดูนะคะในกลุ่มเหล่านี้ได้เลยค่ะกลุ่มหลักๆนะคะ ที่เจอยากจะให้เข้าไปดูก็จะเป็นกลุ่มของสายเขียนคอนเทนต์ค่ะ ในสายของ Copywriting นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะในโลกออนไลน์นะคะ คือการเขียนคอนเทนต์ค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่สามารถได้เงินจากทางนี้ด้วยค่ะ Facebook Group นะคะจะมีแบรนด์ต่างๆนะคะ เข้ามาหาคนอย่างมากมาย หรือจะมี SME เอ่ยแบรนด์เอ่ยหรือบริษัทเอ่ยหลาย ๆ ที่นะคะ ที่จะมาหาคนที่จะเขียนคอนเทนต์ได้ตรงใจได้ดึงดูด แล้วก็ได้ลูกค้ามา ถ้าคุณคือสาย Copywriting ที่เก่งทางด้านนี้จริง ๆ นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเข้าไปอยู่ในกลุ่มเหล่านี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ 2 ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Freelance Platform ค่ะ Freelance Platform คืออะไรหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะเคยได้ยินนะคะว่ามีแอปพลิเคชันที่ไว้สำหรับรับงานของฟรีแลนซ์โดยเฉพาะนะคะ ในโลกออนไลน์ก็มีเช่นกันค่ะ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ แอปพลิเคชันนะคะ หรือเว็บไซต์ที่เจแนะนำนะคะ ให้ไปรับงานที่นี่ไปลงงานไว้ที่นี่นะคะ ก็คือในเว็บของ Fastwork ค่ะ Fastwork ก็คือแหล่งรวมฟรีแลนซ์นะคะ ที่มีฟรีแลนซ์มากมายแต่ละสายงานไม่ได้มีแค่สายที่เขียนคอนเทนต์หรือสาย Copywriting อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มีทั้งสายที่ทำภาพนะคะทำวิดีโอนะคะ มีสายที่รับรีวิวก็มีนะคะ หรือทำในส่วนแปลภาษาแปลงานอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ อะไรที่ฟรีแลนซ์ทำได้ทั้งหมดนะคะ มีอยู่ในเว็บนี้ เพราะฉะนั้นสายงาน Copywriting ไม่ควรพลาดค่ะ สามารถเอา portfolio ของตัวเองนะคะ ไปใส่ไว้ในเว็บนี้นะคะ แล้วก็จะมีผู้จ้างงานนะคะ เข้ามาดูถ้าเขาสนใจพอร์ตของเรานะคะ เขาก็จะทักเรากลับมานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะโต้ตอบกับเขารับงานกับเขา แล้วก็รับเงินจากที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญ มากๆนะคะ หลายๆคนค่ะอาจจะเคยนะคะในยุคก่อนๆเนาะเรามีการสมัครงานเราก็ต้องเดินไปยื่นใบสมัครถึงบริษัทนั้นด้วยตัวเอง สายงาน Copywriting ก็เช่นกันค่ะ ถ้าคุณอยากได้งานบริษัทที่คุณถูกใจคุณหมายตา คุณอยากเขียนให้ที่นี่ คุณแนะนำตัวเลยค่ะ ส่งอีเมลไปหาเขานะคะ หรือลองเขียนงานที่ใกล้เคียงกับบริษัทของเขาเป็น portfolio นะคะ สัก 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นให้เขาได้อ่านก่อนนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าถูกใจไม่ถูกใจหรือต้องการติชมยังไง เขาก็อาจจะมี feedback กลับมา สิ่งสำคัญก็คือเขาจะติดต่อคุณกลับมาและคุณจะได้เงินก้อนโตเลยทีเดียว เพราะว่าคุณถูกใจเขาแล้ว มีสิทธิ์ที่เขาจะจ้างคุณเป็นนักเขียนรายเดือนให้กับบริษัทเขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 3 ช่องทางการรับงานหลักๆนะคะ คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ เพราะว่า 3 ช่องทางนี้จะทำให้คุณได้เงินมหาศาลนะคะ และบอกเลยว่าฟรีแลนซ์ที่เขียน Copywriting เก่งๆนะคะ ได้เงินกันตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนและบางคนถึงหลักล้านทีเดียวค่ะแต่ก่อนจะไปถึงหลักล้านนะคะ เรามาเตรียม portfolio กันก่อนค่ะ ว่าเราจะยื่นให้แต่ละที่ยังไง หรือเราจะเตรียมตัวยังไงเพื่อที่ให้เขาสนใจงานของเรา เพราะถ้าคุณมีดี คุณต้องมีอยู่ในพอร์ตค่ะ พบกับบทถัดไปได้เลยค่ะ